ครับสวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวตลาด นะครับแจมป๋องนะ จุด ค้าขายระหว่างไทยลาวนะฮะสปปลาวนะครับที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับนะตรงนี้บริเวณนี้ครับจะมีพ่อค้าแม่ค้าจากสปปลาวเอาของป่ามาจำหน่ายนะครับ ด้านโน้นนะครับนะก็มีของกินของใช้หลายอย่างนะครับนะฮะโดยเฉพาะยิ่งนะครับนะแม่ค้าพ่อค้านะครับนะดู จะพาไปดูหางหวายหวายนะ ตะข้านของป่า นะครับดูนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยดู โอ้โหหางหวาย ตัวต่อ โอ้โหตัวต่อ ต่อครับต่อต่อ
ต่ออันนี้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 อะไรเป็นต่อหน้าแดนเออหน้าแดนแดงตอนนี้มันจะจะน้อยน้อยเนาะ
อืม
มันเข้าไปนั้นก่อนนะก่อนต่อหลวงนั่นก่อนใจเออนั่นนั่นนั่น
เป็นของป่าทั้งนั้นนะเห็ด เห็ดหูหนู นะครับเห็ดหูหนูโอ้โห
อันนั้นนะ อันนั้นนะรุ่นตะกอนคนสมัยก่อนประจะเอาลูกไปต้องไปให้
โอ้โห
ลักเอาลูกไป
อันนี้โลเท่าไหร่นี่นี่ นี่แปดร้อยนะฮะโอ้ต่อตัวเริ่มเนี่ยอันนี้ตัวต่อ ต่อใหญ่เนาะโอ้โห อยู่ฝั่งสปปลาวเนาะ นี่เนี่ย โอ้แม่นเนาะโอ้โห ของป่านะฮะดูดิสารพัดอย่างนะฮะมาดูดิฮะดูดิ หางหวายนะครับหวาย โอ้โหนำ จำหน่ายละดูดิ จะมาดูนะฮะว่าของป่ามีอะไรเยอะแยะ นี่ลูกกอนะฮะลูกกอลูกกอ โอ้โหขาย นี่นะพี่น้องจากสปปลาวนะนำมาจำหน่ายเนี่ยเนาะ <laughs> อันนี้ลูกอะไรนี่นี่ มะคอโอ้ ครับ หางหวายโอ้โห ผลไม้หัวปรีนะโอ้ปรี เห็ดมีหมดเลยครับนะดู จากพี่น้องสปปลาวนะมาจำหน่ายนะครับนะ เยอะแยะไปหมดเลยโอ้โห เปิด ทุกวันพุธนะฮะ นี่เป็นพุธที่สองของการเปิดพรมแดนไทยลาวนะฮะดูดิโอ้ โอ้โห
มีชื่อ ก็แม่มันอยู่ปุ่นบ่บรรลุมันก็บ่ใช่กะฮะลูก
ของป่า
ซื้อไปมันมีบ่มีแม่มันอยู่ในอันอยู่
เออ
โอ้ยลังละข้าน่ะได้ลังละ อันนี้หัวอย่างนี้
กลับมาดูนะฮะ <laughs> โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับนะดูของกินของใช้นะครับแต่ จับจ่ายใช้สอย นะครับดูนะครับไปดูนะโอ้แบเบอร์กับพื้นอย่างนี้นะฮะดู อือหือ ลูกคอ โอ้โห <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะขายยังไงเนี่ยนี่
อันเนี้ย ตัวละสามบาท
อ๋อโทละ
ตัวละ
สามบาท
สามบาท
อ่าโอเคโอเค พริกก็มีนะฮะดูดิ ที่เป็นกระบอกเนี่ยเป็นตัวตัวหนอนดักแด้นะฮะ นะครับโอ้โห คนไทยกำลังจับจ่ายนะฮะทุกคน ตัวดักแด้นะฮะดูดิ ขอนะโอ้โห
แล้วเนี่ยมันหยัง
ดูดูเรามาดูนะฮะ นี่ตัวอะไรนะ จะว่ากวางก็ไม่ใช่นะ โอ้โห ยัง เท่าไหร่
เอาไปสิ
จะไปครับน้องพี่จะเอากัน นอกคาครับนอกคา สารพัดอย่างเลยครับนะของกินของใช้นะ โอ้โห <laughs> หอยหอย <laughs> ครับดูนะฮะ ของกินของใช้นะครับแบบเบอร์อย่างนี้นะครับนะตลาดนัดจำป๋องนะฮะพี่น้องสปป.ลาว มา เที่ยวนะครับนะใครจะมาจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับนะทุกวันพุธนะฮะทุกวันพุธนะทุกวันพุธ ทุกวันพุธอ่ะทุกวันพุธนะคนไทย อ๋อ ของป่า โอ้โหหัวปรี ของกินนะฮะด้านโน้นเต็มไปหมดเลยครับ
สบายดีอยู่เจ้าบ้านหน้าเหมือนโห เพราะว่าตึกนาเนาะ
เอาละครับนะดูแค่นี้ฮะตลาดจำป๋องนะครับตรงนี้นะครับนะ มาเที่ยวนะครับจับจ่ายใช้สอยได้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยนี่ฮะอันนี้ตัวอะไร ตัวกวาง เขาทำอะไรนะฮะ เอาไป
ไปทอด
เอาไปทอดเหรอ เขาบอกเอาไปทอดนะฮะตัวนี้ตัวกวาง
หกตัวโลหก
อ๋อ โลเท่าไหร่นะ
หกตัวเศร้าบาท
หกตัวยี่สิบบาทอ๋อ นี่ขายอะไรจ๊ะแม่ค้า
ขายผักกูด
ขายผักกูดเอ่อ
ทางหวาย
ทางหวายเออโอเค
เอาซอยแดง
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาซอยเนาะ <laughs> ครับ ทางหวาย เอานะครับนี่ตลาดนะครับก็จะมีของคนไทยจำหน่ายด้วยนะฮะพี่น้อง ก็มานะด้านโน้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู มุมภาพกว้างนะครับทั่วๆไป นะครับในตลาดนัดแจมป๋องอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับตลาดนัดผ่อนปรนค้าขายกับพี่น้องสปปลาวนะครับเดี๋ยวลุงแก้วมีความรักจะพาไปเที่ยวชมในตลาดต่อๆไปนะครับนี่ตลาดนัดแจมป๋องนะครับนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับนะครับสวัสดีครับดูภาพ กว้างๆนะครับโอ้โห หลากหลายนะครับเนาะ ครับ